มื้อนี้มานั่งอยู่วัดอาจารย์แค่เด้อค่ะเด้อตำบลเกาะแก้วเด้อค่ะสำโรงทาบนะคะนี่ค่ะ วัดเพิ่นศาลาสีขาวค่ะเจดีย์สีขาวพญานาคก็สีขาวจ้ะนี่ค่ะมาฮอดแล้วเด้อมาฮอดวัดอาจารย์แค่นั่งนี่มึงก้อนหินเพิ่นเอามาลงไว้มีก้อนหินกลมๆค่ะก้อนหินกลมๆอย่างหลายรถเด้อค่ะที่ลงไว้นี่ทางนี้ศาลาสีขาวจ้ะทางไปทางพุ่นหมู่เพิ่นย่างไปก็เป็นทางหัวพญานาคนะคะเพิ่นก็สิไปขอโชคขอรางวัลอยู่ทางนั้นเด้อค่ะเด้อพี่น้องสินะคะเพิ่นก็สิไปย่างไปขอโชคขอลาภค่ะสิมีอันไหค่ะให้เสี่ยงโชคเด้อค่ะเด้อทางนั้นเบิ่งเด้อค่ะเด้อไผบ่ทันเคยมาก็มาเด้อจ้าเด้อนี่อาจารย์แค่ทางพุ่นคนหลายหลายแต่มาทางนี้มีแต่คนมาไหว้ทั้งพญานาคค่ะขอโชคทั้งพุ่นเพิ่นก็มาลงหน้าหน้าทองนะจ้ะหลายค่ะทางพุ่นยังมีหลายทางนี้ตก ทางทิศตะวันตกมีคนเยอะทางทางกุฏิทางโน้นจ้ะแต่ทางนี้เป็นทางทิศตะวันออกของวัดจะมีพญานาคหันหัวไปทางทิศตะวันออกจ้ะมีศาลาขาวหลังใหญ่นี่ค่ะตรงกลางค่ะศาลาขาวหลังใหญ่มีแต่คนมาจากไหว้ค่ะมาไหว้พระรางวัลเด้อจ้าเด้อรางวัลยังถ่ายอยู่เด้อจ้าเอาว่าไหนไหนแผงล่ะเอามาพี่ไหม
ฮะ
มีคนไหมทางนู้น
ไม่มี
ไม่มีป่ะจะกลับบ้านแล้วบ่
อืม
กลับอะไรเร็วจังเดี๋ยวเพิ่งกลับเดี๋ยว
มันไม่มีคนซื้อเลย
โอ้ยเดี๋ยวก็มีเดี๋ยวก็มี
อยู่นี่มาขายได้สองใบเอง
โอ้ยไม่ได้น้อยจังมานี่ป่ะมานั่งนี่สักชั่วโมงไปมานั่งนี่อ่ะขี่รถมาเลยก็ได้เด้อขี่รถมาทางนี้แล้วก็เอา
นี่ไงรถจอดอยู่ตรงนี้
เออไปเอามาก็ได้เอากระเป๋าป้ามาด้วยไปลูกไปนั่งนี่สักพักหนึ่งแล้วค่อยออกไปไปกินขนมจีนไหม
กินแล้ว
ค่อยไปซื้อขนมจีนกินเดี๋ยวถ่ายวิดีโอหน่อยสักหน่อยให้ เอฟ ซี ดูไปเอามานี่มาขายตรงนี้เผื่อได้ขายตะกี้ป้าก็ได้หนึ่งใบหนึ่งใบโอ้สองใบคนละใบนี่เขาว่าเขาออกมาเขาจะมาซื้ออยู่ไปเอามาค่อยกลับบ้านเดี๋ยวก็กลับมันยังไม่นั่นหรอกยังไม่บ่ายโมงเท่าไหร่หรอกยังไม่หิวหรอกรางวัลได้จ้าเด้อดูรางวัลจ้า
บ่ายโมงเด้อ
อืมมีบาทเท่าไหร่แล้ววะ
เที่ยงครึ่ง
โอ้โหเอามามามานี่เอากระเป๋ามาด้วยเด้อกระเป๋าในเก้าอี้นั่นแหละเอามาด้วยหลานอยากกลับบ้านแล้วหลานอยากกลับบ้านแล้วจ้ะถ่ายคลิปก่อนถ่ายคลิปให้ เอฟ ซี ดูก่อนนี่ค่ะ วัดอาจารย์แค่ค่ะ ทางพูนมี อัน มีเพิ่นอย่างไรเนาะ หลายๆนานะคะหลายๆนานะ จำบ่ได้ บ่ได้ รางวัลมีเด้อค่ะเด้อไปขอแล้วมาซื้อรางวัลเด้อจ้าเด้อพุ่นทางพุ่นบ่ไกลพุ่นน่ะ มีพรมสีหนาจ้ะตัวนั้นพรมสีหนาองค์ใหญ่จ้ะ ทางทิศตะวันตกของศาลาเด้อค่ะเด้อ ศาลาก็จะเป็นสีขาว สีขาวจ้ะ ทางนี้มาทางมาห้องน้ำเด้อค่ะเด้อ ทางนี้ทางมาห้องน้ำ แต่สั่นก็ขอสำนีก่อนเด้อค่ะเด้อ เอฟ ซี เด้อค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่ามาภูผานี่ด้วยจ้าสวัสดี จ้า